สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ ในเดือนมกราคมของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมกรค่ะ พฤษภแล้วก็กันย์ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกร พฤษภหรือว่ากันย์ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน ไพ่ชาวธาตุดินค่ะ ขอไพ่ชาวธาตุดินนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาเป็นไงจ๊ะ มีไพ่สองไม้ เห็นคำว่าห่าง เห็นคำว่าการรอคอย สองไม้เป็นไพ่ของระยะทาง ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน การส่อง การมอง การห่าง ระยะทางห่างไกล ตัวไกลใจใกล้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน สองไม้ มีสองไม้ มีไพ่ The Empress มีคนคนหนึ่งถ้าคิดที่จะเป็นคนรักก็ต้องได้เป็นตัวจริง หรือมีคนใดคนหนึ่งค่อนข้างที่จะไม่ไม่ง่ายสำหรับการเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นคนในชีวิต ค่อนข้างพิถีพิถัน ไม่ใช่จะใครก็ได้หรือไม่ใช่แค่จะใครก็ได้ในที่นี้หมายถึงการเปิดใจในการคุยหรือการปรึกษาการลองคบอะไม่มี ควีนถือไม้ มีคนคนหนึ่งทำงานเยอะมากนะคะ กับความสัมพันธ์ตั้งอกตั้งใจ ลุยเต็มที่ ดิวเต็มที่ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา แต่ในขณะอีกคนนึงก็สนใจแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ค่อยสนใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ ปล่อยให้อีกคนทำงานหนักในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แบบนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ในโหมดของคนที่รู้จักกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ค่ะเอ่อ เจอกันในที่ทำงาน เจอกันในที่เรียนอะไรประมาณนี้นะคะ มีไพ่สี่เหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้าถึงยาก แล้วก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่จะแบบเข้าถึงกันได้ง่ายๆ รักกันได้ง่ายๆ รู้สึกดีได้ง่ายๆ กำแพงสูงด้วย แล้วในบางเคสอ่ะ มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันไปแล้วแต่ที่แน่ๆพี่มีความรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ความสัมพันธ์ที่เข้าใกล้ได้ง่ายๆนะคะ มีไพ่สิบเหรียญ มีความผูกพันนะคะ บางท่านครอบครัวรู้จักกัน แต่บางท่านก็เจอกันในสถานศึกษาหรือในองค์กรในที่ทำงานก็ได้ อย่างที่ว่านะ มีไพ่เด็กถือถ้วย รู้สึกดี บางท่านรักมานาน แต่ในบางท่านเจอปุ๊บก็ชอบเลย เจอกันได้ไม่นานก็รักเลย แต่ในบางท่านก็รักมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักมานาน รักมากๆ ชอบมากๆ ชอบแบบพุ่งเข้าไปเลย <laughs> พุ่งเข้าไปเลย กระโจนเข้าไปเลยในความสัมพันธ์นี้ มีคนกระโจนเข้าไปเลย เพราะว่าชอบ เพราะรู้สึกดี จริงใจเว่อร์ๆ เงี้ยค่ะ กระโจนเข้าไป แต่ก็สามารถเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ยั่วโมโหกันได้ด้วยนะ เหวี่ยงใส่กันบ่อยๆ อะไรเงี้ย ก็ได้นะ เหมือนอารมณ์ประชดก็ได้ มีไพ่แปดเหรียญ แล้วสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้มันดูมีความเรื่อยๆอ่ะ มันดูแบบ ถ้ามันดีมันคงดีเรื่อยๆ แต่ถ้ามันไม่ดีมันคงไม่ดีเรื่อยๆ แล้วก็มีคนคนนึงเหมือนแบบ ก็ให้มันเป็นไปอย่างเงี้ยแหละ อืม ก็ให้มันเป็นไปอย่างเงี้ยแหละ ให้มัน ถ้ามันพัฒนาดีอยู่แล้ว ก็ให้มันดีไปอย่างงี้ แต่ถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยให้มันไม่ดีอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีการแก้ไขใดๆ เออ เป็นความสม่ำเสมอที่ ถ้าดีก็คงดี แต่ถ้าไม่ดีก็คงแบบน่าหงุดหงิดพอสมควร แล้วไงอีก เจ็ดดาบ เล่นเกมกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ ถ้านี่เป็นปัญหาเราสองสามคนก็พอที่จะเข้าใจอ่ะ มี เรียกว่าแบบมีตัวจริงอยู่ในอีกสถานที่หนึ่ง และอีก และอีกคนนึงก็อยู่ในอีกสถานที่หนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะหมายถึงแบบความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่คนสองคนน่ะเล่นเกมใส่กัน ไม่เปิดเผยความจริงในใจให้รู้ ถึงแม้จะรัก ถึงแม้จะชอบ ถึงแม้จะรู้สึกดี แต่ก็เลือกที่จะปฏิบัติในแบบไม่เผยความในใจให้รู้ อืม หลบๆซ่อนๆประมาณนั้น แล้วก็เลือกที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้แบบ ใครทนได้มากกว่ากันเก่ง อืม มีไฮโรแฟนต์ด้วย ใครทนได้มากกว่ากันเก่ง ใครสามารถผ่านจุดอดทนนี้ไปได้เก่ง ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของการเข้าตามตรอกออกตามประตู มีเรื่องราวของคำว่าความดี มีเรื่องราวของคำว่าศีลธรรมจรรยา มีเรื่องราวของคำว่า ปกดี โปรไฟล์ดีอ่ะ อืม การที่จะได้รับการคัดเลือก พี่รู้สึกว่า ไฮโรแฟนขึ้นกับ The Empress อ่ะ ในความสัมพันธ์นี้มีคนที่ต้องการได้คนที่เป็นคู่เวอร์ชั่นที่แบบ เหมือน เหมือนคนไม่เคยทำความผิดอะไรในชีวิตมา เออ แบบสามารถเชิดหน้าชูตาได้ พาไปไหนต่อไหนได้ อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ รู้สึกอย่างนั้น อ่ะ ไปดูกันมันเป็นยังไง สำหรับชาวธาตุดินนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ธาตุดิน คุณรู้สึกไงกับเขาคะ แปดไม้ แปดไม้ อยากสื่อสารนะ มีแปดไม้ มีเจ็ดดาบ มีไพ่สองดาบ มี ไนท์ถือถ้วย มีคิงถ้วย แล้วก็มี ควีนถือดาบ ดูเป็นไพ่ไม่ค่อยไว้ใจนะ จริงๆแล้วอะ อ่ะไปดูสิ เขารู้สึกไงกับคุณธาตุดิน เขารู้สึกไงกับคุณ มีห้าถ้วย ไม่มีไพ่เสียใจ เสียความรู้สึก มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ มีเจ็ดไม้ คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณ เจ็ดไม้ เฮโรแฟน เด็กถือถ้วย ตรงนี้มีไนท์ถ้วย ตรงนี้มีเด็กถ้วยนะ Tower Oh my god Hangman โอเค น่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีปัญหา เอาเวอร์ชันมีปัญหาก่อน อีกอันนึงเดี๋ยวมาอ่านกัน อ่ะ อันแรกก่อน ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนนะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูกัน ในหน้าไพ่นะคะ เอาในเวอร์ชั่นความสัมพันธ์มีปัญหาเวอร์ชั่นถล่มกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วก็ได้ ปิดกั้นกันไปแล้วก็ได้ เอาแบบนี้ก่อนนะคะ จากสถานการณ์นี้คุณรู้สึกเหมือนสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเชื่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือมันไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆ แล้วคุณยังค่อนข้างสับสนด้วยว่าจริงๆแล้ว คนคนนี้ อืม ไอ้สับสนว่าชอบไม่ชอบอ่ะ อันนี้มันมีอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่นิสัยใจคอที่แท้จริงที่คุณเห็นน่ะ ความเป็นมิตรของเขาอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม เขาเป็นมิตรจริงๆไหม เขาสุภาพจริงๆไหม เขาอ่อนโยนจริงไหม ความดีของเขาเป็นเรื่องจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คุณค่อนข้างสับสน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณก็แอบมีความรู้สึกว่าถ้าเขาคุยกับคุณน่ะ เขาก็ไม่น่าจะคุยคนเดียวเปล่าวะ อย่างเงี้ย เหมือนแบบเขาดูเป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ เออ ดูเป็นคนมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่ถ้าสไตล์การแสดงออกแบบนี้มันก็น่าจะเป็นที่แบบปลาบปลื้มหรือถูกอกถูกใจใครหลายคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทรงประมาณเนี้ย ใครๆก็ชอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ คุณก็แบบมีความรู้สึกเหมือนกึ่งๆจับผิด แล้วก็กึ่งๆตั้งดาบในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ ว่าไม่ไว้ใจกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งใน part นี้เนี่ย ถามว่าคุณชอบเขาไหม คุณรู้สึกดีกับเขาไหม มันมีความชอบ แต่พี่ว่าความชอบของคุณน่ะ มันถูกบดบังด้วยความสงสัยในตัวเขาไง อารมณ์แบบนั้น ตัดภาพมาที่เขา ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ถ้านี่คือความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่จบลงไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้ว หรือมีการบล็อก มีการปิดกั้นอะไรกันไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขายังสงสัยและค้างคาอยู่ในใจก็คือ <laughs> เรา เราเลิกกันเพราะอะไร เราทะเลาะกันเพราะอะไร ความสัมพันธ์ของเราจบลงไปเพราะอะไร แม้กระทั่งเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องยังไม่ได้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันยังมีความข้องใจ มันยังมีความสงสัยอะไรบางอย่าง กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ และยังรู้สึกเสียดายนะคะ ที่ ที่ทำไมความสัมพันธ์นี้จริงๆมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะ ต่อให้ปลายทางมันจะไม่ได้รักกัน แต่มันก็ไม่ควรจะเกลียดกันเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ ในความรู้สึกของเขานะ มันก็ไม่ควรที่จะเกลียดกัน มันก็ไม่ควรที่จะบล็อกกัน มันก็ไม่ควรที่จะพูดคุยกันไม่ได้แล้วไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเคสที่หนึ่ง อ่ะ ไปดูเคสที่สอง ในเคสที่สอง ถ้ามันเป็นโหมด ไม่ใช่คนเก่า ไม่ใช่เคสคนเก่า แต่เป็นเคสของตัวคุณเอง สงสัย คุณอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้เพิ่งไป request สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลยยื่น ref ให้กับพระแม่เอ่ย อะไรเอ่ยก็ว่าไปที่คุณนับถือนะคะ แล้วท่านก็เหมือนส่งมาอะไรเงี้ย พอส่งมาแล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอะ คนนี้หรือเปล่า ทำไมเขาดูรุกหนัก ทำไมเขาดู เขาดูใช่ไหมอะคนเนี้ย เขาดูแบบ ทำไมเขาดู ดูตรงเลฟจนเกินไป ดูคลั่งไคล้ ดูรักเรา ดูมีความเป็นมิตร อะไรประมาณเนี้ย ในส่วนของตัวเขา เขามีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ลืมรักครั้งเก่าไหม เขาพยายามออกตัวแรงประมาณนึง แต่ว่าการออกตัวแรงของเขาอ่ะ มันติดขัดตรงที่คุณเองอาจจะเป็นคนแตะเบรกในความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณยังไม่พร้อมไหม คุณยังพร้อมเป็นแค่เพื่อนเขาหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันอาจจะยังไม่ลืมรักครั้งเก่า แต่ถ้าเป็นใน part ที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเขาก็ดีอะ แต่เขาอะลืมคนเก่าหรือยัง อืม ถ้าประเด็นคนเก่าของเขาอะ พี่แอบมีความรู้สึกว่ามันครึ่งครึ่ง ถ้าเขาเป็นคนที่มีคนเก่านะ ถ้าแนะนำแบบที่เป็นรูปธรรมคือลองถามดูว่าเลิกกับคนเก่ามานานหรือยัง ถึงหลักปีไหม ส่วนใหญ่ถ้าไม่ถึงหลักปีมันจะอยู่ในโหมดความสัมพันธ์เวอร์ชัน rebound ก็คือเหมือนตัวเองเป็นดั่งขอนไม้ แล้วก็รู้สึกเหมือนกำลังลอยคอจะจมทะเลแหละ ไม่จมทะเลแหละ อะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะดึงเราเข้าไปเพราะว่าใจเหงาหรืออะไรประมาณนี้นะ อาจจะต้องให้เขาเคลียร์กับตัวเองให้จบก่อน แล้วค่อยดึงคุณเข้าไป เพราะเรา request ใครเข้ามา เราไม่ได้ request เข้ามาเพื่อที่เราจะเป็นทุ่น หรือเป็นขอนไม้ลอยน้ำ พอเขาถึงฝั่งก็เทหญ้าเราลงที่ทะเลอีกครั้ง ถูกไหม เราไม่ได้จะเอาแบบนั้นนะคะ อันนี้อยากให้ถาม เพราะเขาก็เหมือนคนที่เหมือนแบบ ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลืมกลิ่นความรักครั้งเก่าอ่ะ เขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้เราเต็มที่ มีเราไว้ก็ได้ รู้สึกดีกับเราก็ได้ แต่ได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น เรารักใครเราต้องการร้อยถูกไหม อืม ไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน คุณและเขา มีไนท์ดาบเว้ย สิ มีไนท์ดาบ มีไนท์ดาบ มีควีนถือเหรียญ มีเดวิล โอ้ มีซันน่ะ Wheel of Fortune The Star โอเค ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันเป็นรักครั้งเก่าที่มีปัญหา เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกว่า วงโคจรชีวิตคุณระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบอ่ะ มันยังมีกรรมที่มันยังต้องมาเจอกันอยู่ ด้วยสิ่งที่คุณไม่ได้ plan เด้อ ไม่ได้ plan สิ่งที่คุณไม่ได้ plan Major Arcana ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ใบ ไม่ได้ plan ไม่ได้กะไว้ ไม่ได้คิดว่าจะเจอ วิธีการคือถ้าจะต้องไปเจอเอาง่ายๆตอนนี้ เวลาแต่งตัวออกไปไหนอะ ให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ สวยหล่อไว้ก่อน สภาพที่กลับมาเจอกันมันจะได้ไม่เขิน อย่างน้อยๆ จะพัฒนาไม่พัฒนามันจะได้ไม่เขิน รู้สึกนึกออกใช่ไหม มันมีโอกาสวนกันกลับมาได้ค่ะ แต่คุณจะเลือกที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้แบบใด จะเทย่าโรเจอร์กลับลงไปอีกรอบ หรือจะให้อภัย แล้วก็อะไรยังไงกับความสัมพันธ์นี้มัน up to คุณนะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เคสต่อมา เอ่อ ถ้าเป็นเคสของความสัมพันธ์ที่เขาเพิ่งเลิกลากับรักครั้งเก่า หรือตัวเราก็ยังเข็ดกับรักเดิมยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ย หน้าไพ่เหมือนจะขึ้นมาบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีสถานการณ์บางอย่างมาเพื่อพิสูจน์ให้ได้รู้ว่า คุณควรที่จะไปต่อกับคนคนนี้ดีไหม ด้วยไพ่เดวิล สถานการณ์ที่มันงองแงงงองแงงี่เง่างุกงิก ที่เรามีความรู้สึกว่าจะทำให้เราสามารถที่จะ ตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม มันจะชัดมากพอนะ เดอะซัน น่ะ ที่จะพิสูจน์ความจริงใจว่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต่อกับเราหรือกลับไปหาคนเก่าเถอะไป อย่างเงี้ยค่ะ อืม มันเป็นอย่างนั้นได้ เดี๋ยวมันจะมีสถานการณ์เข้ามาช่วยคุณเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอมา อาจจะอยากมาช่วยแล้วมาเทสให้รู้ว่าแบบ อ่ะ ใช่ไหม แบบเนี้ยรับได้ไหม ถ้ารับได้ก็ไปต่อ ถ้ารับไม่ได้ก็เทไป เดี๋ยวก็จัดคนใหม่มาให้หรืออะไรแบบนี้ ธาตุดินเตรียมรับมือกับความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้วางแผนนะ มีเกณฑ์ที่จะวกมาได้ ไพ่แนะนำสิ ชาวธาตุดิน ไพ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์นี้ อืม สองดาบ ไพ่ของความลังเลลังเลนะ แต่มันไม่ลังเลเยอะหรอก มันมีแค่มาไม่มาใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ลังเลแค่สองทาง สองดาบในถือเหรียญ สองถ้วย พี่ว่าให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ก็ดี เด็กถือไม้ หกเหรียญ อืม เจ็ดไม้ พี่ว่าในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเป็นเคสคนเก่าอะ สิ่งที่คุณจะพิสูจได้ว่าคนนี้เขามีความจริงใจกับคุณไหมอะ พี่ว่าเขาจะพยายามมากขึ้น คุณอาจจะต้องให้เวลาเขาหลักหลายๆเดือนหรือหลักปี ให้เขาสู้ในความสัมพันธ์หน่อย ถ้าคุณบล็อก คุณปิดกั้น เขาจะหาหนทาง ในการที่จะพยายามติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เพื่อให้รู้ว่า อืม จริงๆแล้วฉันก็ชอบเธอนะ ฉันก็รู้สึกดีกับเธอนะ ฉันพร้อมที่จะพยายามกับความสัมพันธ์นี้นะ เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นในเคสของคนเก่า เวอร์ชั่นที่เรามีคนเก่า เขามีคนเก่า แล้วก็ลังเลกันนะว่าลืมกันหรือยัง เราจะเป็นดั่งขอนไม้หรือเปล่า เจอความสัมพันธ์แบบ rebound หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะอยู่ในโหมดที่ไพ่บอกว่าให้ ให้ใช้เวลา ให้ใช้เวลาในความสัมพันธ์ประมาณหนึ่ง อย่า อย่ายอมให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีแต่เขาที่เป็นคนเลือกอะ ตัวเราก็จะต้องอยู่ในจุดที่เลือกได้ แล้วก็เหมือนแบบ ปกป้องพื้นที่ตัวเองพอสมควร ไม่ให้สิทธิ์อะไร กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขายังไม่ได้เป็น เช่น ไม่ให้สิทธิ์ในการเป็นคนรัก ถ้าเขายังไม่ได้เป็น ไม่ให้สิทธิ์ในการเสียใจ ถ้าเขายังไม่ได้เป็นคนรักของเราอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปเสียใจด้วยนะ เหมือนประมาณว่าอย่าให้ใจเขาอะ อย่าทุ่มเท อย่าทุ่มทุนในความรักความสัมพันธ์นี้จนเกินไป ปกป้องตัวเองไว้นะคะ เพราะพอเมื่อถึงเวลาเนี่ย ไอ้ความเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่ชัวร์เนี่ย ยังเคลียร์กันไม่จบกับตัวเองอะ ถึงเวลาเขาก็จะไปเองอะ แต่ถ้าเขามั่นคงแน่นอนอะ เขามาแน่ อืม คุณ request คู่มาไม่ใช่หรอ อยากได้คนรักที่เสมอที่เท่าเทียมถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจให้เชื่อใจค่ะ ว่าเดี๋ยวก็จะมา อืม ประมาณนี้ มาช้าแต่มานะ ไนท์ถือเหรียญอะ มาช้าแต่มานะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรัก ครึ่งเดือนหลัง ในเดือนมกราคม หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ